กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนค่ะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเสียงสะออนทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง ยายตุ้มจะมาทำคลิปหลังจากได้ชม การแสดงมินิคอนเสิร์ตมินิเพชรลำเพลินเมื่อคืนนี้ที่อุดรธานีนะคะ งานเจ้าภาพ งานเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเนาะเพิ่นติดต่อกันไว้ตั้งแต่ พุ่นละ ตั้งแต่ตั้งหมอลำเพชรลำเพลินใหม่ๆพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ เป็นมินิคอนเสิร์ตได้ดูในไลฟ์สดเมื่อคืนในช่องหลัก แล้วก็ได้ดูในช่องต่างๆ ช่องแอดดี้ ช่องไออุ้มนะคะพี่น้อง ช่องของหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ ดูแล้วยายตุ้มก็จะมาวิพากษ์นะคะว่าดูแล้วรู้สึกยังไงนะคะพี่น้องนะคะ ขึ้นหัวข้อคลิปว่า ข้อยมักแบบนี้ มินิเพชรลำเพลินนะคะ ข้อยมักแบบนี้ มินิเพชรลำเพลินนะคะ ก่อนที่จะมานั่งคุยกันว่าหมักเพราะหยัง เรากลับไปชมตัวอย่างมินิคอนเสิร์ตเมื่อคืนของหมอลำเพชรลำเพลินเล่นที่อุดรก่อนนะคะพี่น้องไปชมด้วยกันค่ะ
โอ้ยขยี้ใจฟ้า ก่อนแต่ไปเป็นเพลินปักสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่เจ้าได้มีลูกนี้ถ้าบ่ได้มี ถ้าบุญใดใด หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดดายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านแม้ผู้ชายมา จึงเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
ป้าป๋าจะเทือป้าป๋าจะเทือ ป้าเป้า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 ไปนาก็พอเห็นจอยแถมนี้ไปใจไม่น้อยแถมนี้ไปใจไม่น้อย ไปก็เอาเด้อเด้อพี่จะมาฟังแต่ฮักในสักทีจะมาฟังแต่ฮักในสักทีผู้ชายยุคนี้แต่โอ้โอ้ ใจจากอายน้ำยังจะเราบลืม ยามน้ำลืมหัวใจก็ยังมาสารคาม ใจ ได้ สบายร่วมงานด้วยกันเดินเที่ยวงานจะนำมาอายกันสนสายตาเรากับสินค้าให้ใจขาดมาแสดงใจหัวใจน้องเบาคิดถึง วันพอดีสิภาพีพระน้องโชว์รูปแบบเอกลักษณ์ของคำว่าหมอลำเพลินจ้า พร้อมหรือยังพวงซ้ายขวา
ชมแม่พรใกล้ๆชมแม่พรใกล้ๆ ชมแม่พรใกล้
ในแบบวัฒนธรรมหมอลำเพลินครับ
เป็นอย่างน้อยเนี่ย คู่ไปคู่ โบแอนโบแอนนะ
แดงแดงแดงตะพวงซ้ายขวา
มาแล้ว วันครับพี่น้องวันครับวันครับ วันครับวันแน่ครับ ตายตั้งคอยคอยตาคอยตา
และขอจะมาที่จำนาทีเท้า ในน้ำ เรือเรือโล น้ำที่เป็นเรือ เรือ แค่นี้ การจะมา การใจมา ไปลอย ไป และพนันจิต แต่มา ผู้รับผิดชอบ มาไหลขาดอยู่ใน
พี่น้องจ๋า หลังจากที่เราได้ชมคลิปการแสดง เมื่อคืนนี้จากสามช่องเนาะพี่น้องเนาะค่ะ จากช่องเอ็ดดี้ผีเจ้าป่าช่องโลโก้แล้วก็ช่องไออุ้มนะคะพี่น้องได้เห็นบรรยากาศหน้าห้านเห็นบรรยากาศบนห้านเห็นศิลปินลงลำบนเวทีนะคะ ยายตุ้ม ก็เลยมาทำคลิปเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ว่า ยายตุ้มหมักแล้วค่ะพี่น้อง มินิเพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง มินิเพชรลำเพลินนะคะ ความม่วนยังคงอยู่เรื่องดนตรีนะคะพี่น้องบ่แพ้ไผ สอง การบริหารจัดการง่าย คนบ่หลาย ในวง สาม ค่าใช้จ่ายบ่หลาย สี่ เจ้าภาพจับต้องได้ ห้าหมื่น หกหมื่น แปดหมื่น แสน แสนสอง แสนห้า แสนแปด เจ้าภาพจะเอาขนาดไหน เล่นถึงกี่ทุ่ม เอาหมอลำด้วยไหม ข้อสุดท้าย แดนเซอร์วงมีแล้วสามสิบคน เต็มเวที สลับกันออกสามชุดชุดละสิบคน ข้างละห้า ก็ยังไหว เต้นพร้อมเพียงเพราะว่าเป็นแดนของวง หกเจ็ดแปด ข้อดีของมินิเพชรลำเพลิน อีกเยอะแยะ พี่น้อง เอฟ ซี เพชรลำเพลินคิดตามยายตุ้มบอ เหมาะที่จะไปงานบุญงานบวชงานแต่งงานแจก บุญกฐินก็ไปได้ ถ้าเจ้าภาพต้องการ เวทีก็ขนง่าย เสร็จเร็ว คอนวอยก็ไม่ต้องใช้เยอะ ใช่ไหมพี่น้อง รถก็ไม่ต้องใช้หลายคัน น้ำมันก็ไม่ต้องเติมเยอะ มินิคอนเสิร์ตเพชรลำเพลิน ยายตุ้มมักเลยพี่น้อง บริหารจัดการได้ง่ายและการแสดงเมื่อคืนนี้ทุกระบบสมบูรณ์มากๆ ปัญหากันหน่อย สุดท้ายจอสวยมากนะคะ จอเมื่อคืนนะคะ ภาพข้างหลังฉากสวยค่ะ วิพากษ์ไว้แค่นี้ค่ะ มินิเพชรลำเพลิน บริหารจัดการง่ายนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี อย่าดราม่านะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินอย่าดราม่าในช่องนี้นะคะ ยายตุ้มดูแล้วก็เป็นการวิพากษ์ของยายตุ้ม ชอบต่างกัน ความคิดเห็นต่างกัน ใครเห็นด้วยก็ดีใจค่ะ ใครไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่างคนต่างคิด แต่ยายตุ้มชอบค่ะแบบนี้ มินิเพชรลำเพลินค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่มาชื่นชมมินิเพชรลำเพลินเมื่อคืนนี้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันก็ขอขอบคุณนะคะ ให้เครดิตช่องอ้ายอุ้ม เจ โอ สอง ช่องโลโก้เพชรลำเพลิน ช่องแอดดี้ผีเจาะปากนะคะ ที่ให้ยายตุ้มเอาคลิปมาลงนะคะ ก่อนจากกันก็ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ ที่ยังมาติดตามชมคลิปของยายตุ้มอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อากาศหนาวเย็นนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ ก่อนจากกันก็เช่นเคยค่ะ คติดีๆมาฝากนะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนะคะ มีมโนธรรม ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ